สวัสดีครับจาก LEGO BIKE Channel ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิปแก้ไขปัญหาเรื่องของ การ ปรับแต่งตัวสับจานในชุดเกียร์ของ Retrospect ตัว 12 Speed กันนะครับ ก็คือถ้าตัวชุดเกียร์ชุดนี้ก็จะอยู่ในโมเดลตัว Thunder ปีล่าสุด แล้วก็ Stealth รวมถึงตัว Cyclone ในปีปัจจุบัน ในโครงสร้างของตัวสับจานของ rs ผมเรียกเป็น rs แล้วกันนะฮะ มันจะได้รวบรัดกว่า คือด้วยมิติตัวจำนวนเฟืองของเขาที่เยอะขึ้น ก็คืออย่างเซตของโครงสร้างเขามันคือ 12 speed รวมกับจานหน้ามันก็คือ 24 speed เนี่ยนะฮะ ตัวเฟืองมันเลยมีมิติที่กว้างขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นมันก็จะไปฟ้องถึงตัวโครงสร้างของตัวสับจาน ก็จะต้องมีมิติที่รองรับการเยื้องการทะแยงของโซ่เวลาเราใช้เกียร์ควบคู่ ให้ครบทั้งหมด 24 speed ที่ผมว่าเนี่ย มันเลยเป็นปัจจัยฟ้องว่าตัวสับจานเขาถึงต้องออกแบบมาในทิศทางแบบนี้ คราวนี้ในการติดตั้งคือจริงๆมัน step และการทำงานมันจะ เป็นล็อก แค่ เป็นล็อกสเปคเดียวกันเหมือนกับของ Shimano ก็คือจะมีจังหวะของจังหวะ trim เล็กแล้วก็ trim ใหญ่ในการ ใช้งานกับฟังก์ชันตัวสับจานเขา คราวนี้ ปัญหาคือมันค่อนข้างจะต้องใช้ความละเอียดในการเซตนะฮะค่อนข้างจะต้องอาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงหรือว่าความใจเย็นนิดนึง แต่ปัญหาก็คือถ้าเราเซตตามรูปแบบ เหมือนที่ผมกำลังจะสาธิตดูเนี่ย มันจะเป็น concept ที่มีการ เอาออกไปใช้งานจริงแล้ว ให้ผลค่าการปรับเปลี่ยนสับจานได้อยู่ในสถานะปกติ เดี๋ยว ผมรวบรัดเลยก็คือเข้าไปดูขั้นตอนการติดตั้งของเจ้าตัวสับจานรวมถึงการปรับแต่ง ค่าต่างๆ รวมถึงระยะของการดึงสาย เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ติดตั้งเสร็จผม test อธิบายการทำงานของจังหวะ trim การทำงานของการลดตัวสับจานปรับขึ้นปรับลง แล้วก็ อธิบายของเรื่องของจังหวะ trim เล็ก trim ใหญ่นะฮะ แล้วก็กฎข้อห้ามของรูปแบบของการใช้เกียร์อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเรา test บน rack บนแท่นซ่อม เดี๋ยวเราต่อเนื่องด้วยการเอาไปปั่น test ที่ถนนลงถนนจริง มี load มีน้ำหนักของคนปั่น นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะทำการติดตั้งโดยตอนนี้ก็คือสถานะเป็นสถานะเดิมๆ เดี๋ยวผมจะ reset ค่าใหม่หมดเลย แล้วก็แกะตัวสายเคเบิลออก สายเคเบิลออกไปแล้วนะครับ มันจะเป็นการ reset ค่าใหม่หมดเลย เพื่อจะไม่เป็นการงงว่า รถเราอาจจะมีกรณีอาจจะไปเจอลักษณะของการช่างจูนหลายคนอย่างเงี้ย ถ้าจูนหลายคนแล้วมันยังไม่จบวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปลองให้ไปทำกันดูนะครับก็คือการ reset ค่าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวในกับตัวนอกก็คือพอดีตัวสับจานถ้าเป็นตัวสเปคเล็กๆเหมือน Shimano ตัวเก่าตัว 5800 รวมถึงตัว rs อย่างเงี้ยมันจะไม่มีตัวบอกนะครับว่าเป็น low กับ high ตัวไหนเดี๋ยวผมจะพูดเป็นนอกกับในแล้วกันนะฮะตัวด้านในมันจะเป็นตัวปรับระยะสตาร์ทของตัวสับจาน แล้วก็ตัวด้านนอกจะเป็นตัวกันล้นของโซ่ ออกมาด้านนอก เราก็จะ reset ทั้งสองค่าเลย ผม reset ทั้งสองค่า จะสังเกตนะครับว่าพอ reset น่ะสับจานจะอิสระอยู่ในสถานะที่ยังไม่มีการผลักตัวสับจานเอง ให้เราคลายออกให้หมด เนี่ยพอคลายหมด reset หมดผม reset ตัวนี้ด้วย ตัวองศาของ สับจาน ก็คือเราจะตั้งเกณฑ์ให้อยู่ ประมาณ 4-5 มิลครับ ตัวสับจานนะครับโครงสร้างมันจะปรับแต่งคล้ายๆกับของ Shimano ครับ พอได้ระยะสักประมาณ 4-5 มิล โดยคร่าวๆครับ 5 มิลที่ผมชอบตั้งก็คือ ระยะอยู่ประมาณ 5 มิลความสูง ของฟันจานใบใหญ่กับขอบสับจานด้านบนนะครับ พอได้ ประมาณ 5 มิลแล้วหางส่วนในหางหลังของตัวสับจานให้สังเกตขอบด้านใน ขอบสับจานด้านในนะครับให้ขนานไปกับ ตัวสับจานตัวเฟรมเลย ให้ตั้งขนานไปเลย นะครับขนานไปแนวนี้มองจากข้างบนก็ได้ครับว่าให้มัน180หางด้านในให้มันได้180แล้วก็ล็อก สถานะตอนนี้โซ่มันจะติดอยู่กับสับจานถูอยู่กับสับจานนิดๆ step ต่อไปก็คือการ ปรับตั้งตัวสตาร์ทของสับจานก็คือน็อตตัวด้านใน หมุนโดยธรรมชาติเข้ามาแล้วมันจะชนสุดเกลียวนะครับมันจะหมุนไม่ไปแล้วreset ใหม่ สังเกตตัวน็อตนะครับพอเราหมุนโดยธรรมชาติเข้าไป ปุ๊บพอมันเริ่มแข็งเริ่มต้องออกแรงบิดให้ยกสับจานช่วยนิดนึง แล้วหมุนไปอีกครึ่งเกลียวครับ เราจะได้ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งระยะสตาร์ทที่เพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งรอบ จากการปล่อยอิสระหมดนะครับ คราวนี้จะสังเกตได้ว่า ตัวโซ่ มันจะถูสับจานอยู่หน่อยๆ แล้วเราก็มาเช็คระยะของ ใบเฟืองหลังใหญ่สุด เข้ามาเช็คของตำแหน่งเฟืองหลังใหญ่สุดนะครับปรับขึ้นมาเลย ปรับขึ้นมาเฟืองหลังใหญ่สุดแล้วเราจะมาดูระยะห่างของตัว ขอบสับจานด้านในกับโซ่ ให้โซ่วิ่งอิสระที่สุด อย่างนี้นะครับ โซ่จะต้องไม่ถูกับขอบสับจานด้านใน พอโอเคไม่ถูแล้วเราก็กลับรถลงมา ครับจะเห็นได้ว่าโซ่จะถูขอบสับจานอยู่นิดๆแต่ไม่มาก เพราะตำแหน่งนี้ โดยหลักแล้ว หน้าเล็กหลังเล็กเราจะไม่ค่อยได้ปั่นอยู่แล้วครับ มันจะเป็นสถานะของการลดการทำงานของพวกสปริงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปริงตีนผีตัวสปริงดึงกลับของตัวสับจานอย่างเงี้ยมันจะเป็นสถานะของการจอดรถ1กับ1ก็คือหน้าเล็กหลังเล็กแต่การทำงานจริงๆมันก็ควรที่จะ มีทำงานในระบบได้เพราะว่าตัวรถมันคือ24 speed ฟังก์ชันการทำงานของระบบเกียร์มันจะต้องใช้งานได้ครบทุก ของตำแหน่งของเกียร์คราวนี้เราจะมาล้างสาย หลังจากได้ขั้นตอนของการปรับตั้งน็อตตัวด้านในเสร็จแล้ว ดูองศาของโซ่ไม่ถูขอบสับจานด้านในแล้วนะครับ การล้างสายมันต้องการความตึงสายค่อนข้างมากเราเลยต้องใช้ตัวช่วยก็คือ ใช้คีมมาดึงช่วย ก็ใช้คีมพาดลงไปในตำแหน่งบ่ามันจะมีบ่าล็อกค้ำอยู่นะครับ พาดแล้วออกแรงดึงนิดนึงครับ แล้วก็เฉียงประมาณนี้ประมาณกี่องศาเนี่ย45เฉียงนิดนึงแล้วก็ล็อกได้เลยครับ พอล็อกเสร็จ อย่าหลังลงมานะครับคือหลังเฉียงเฉียงตึงๆหน่อย ล็อกน็อตให้แน่น ปรับสายหลบนิดนึง คราวนี้ลำดับต่อไปในการเช็คเราจะตรวจเช็คจังหวะของ trim เล็กก่อน ก็คือ1แก๊กแรกของตัว shifter ที่เราจะกดไป1ครั้งให้ระยะตัวโซ่ให้อยู่ตรงกลาง ของสับจานโซ่มันจะอยู่ตรงกลางพอดีแล้วก็จะส่งผลให้ตำแหน่งนี้ทำงานได้อิสระก็คือหน้าเล็กหลังเล็กคือ1กับ1นี่คือจังหวะ trim แรกนะครับ trim เล็ก เรากด1ครั้งมันจะเป็นการยกสับจานเพื่อให้หลบโซ่ให้โซ่วิ่งทำงานอิสระในตำแหน่งหน้าเล็กกับหลังเล็ก แล้วตัว step ต่อไปที่เราจะผลักส่งขึ้นมันจะเป็นการส่ง ในตำแหน่งโซ่จากจานเล็กขึ้นสู่จานใหญ่ ครับ พอค่อยๆปรับขึ้นนะครับเพราะเมื่อกี้เรา reset ค่าตัว H หรือว่าไอ้น็อตตัวนอกที่กันล้นเนี่ย เรา เมื่อกี้เรา reset ไปคราวนี้เราก็ปรับ มาเบาๆก่อน พอได้แล้วเราก็จะมาบังคับน็อตตัวนี้เพื่อไม่ให้เกิดอาการเหมือนเมื่อกี้ก็คือโซ่ล้นออกมาข้างนอก ระยะตรงนี้เราบิดไขควงเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วให้สังเกตขอบสับจานด้านนอกกับตัวโซ่ที่อยู่ตำแหน่งใกล้ๆกัน มองผ่านช่องตรงนี้ลงไปมันจะเห็นนะฮะ เราจะบังคับน็อตตัวนี้ ให้เข้ามา ให้เหลือช่องห่างระหว่างตัวโซ่กับตัวขอบสับจานด้านนอกอยู่สักประมาณ2 มิล นะครับมันจะมีช่องว่างวิ่งผ่านกันได้อยู่ ตรงนี้พอล็อกเสร็จ ลดสับจานลง แล้วก็ลองขึ้นดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าปิดไว้เยอะจะเกิดกรณีอย่างนี้คือโซ่ขึ้นยาก ลูกค้าก็เปิดออกอีกสักนิดหนึ่งเปิดทีละหน่อยครับ เปิดไปอีกสักประมาณ 2 มิลเดี๋ยวผมจะลองปรับใหม่นะฮะประมาณ2 มิล โซ่จะขึ้นได้ง่ายแล้วก็ ไม่ล้นออกข้างนอกช่องตรงนี้เหมือนค่าที่เราอยากจะได้ก็คือประมาณ2 มิล แต่จากการบีบลงไปครั้งแรกน่ะมันจะทำให้เราคำนวณยากเพราะฉะนั้นมันจะต้องบีบบังคับเสร็จแล้วลองปรับลงถ้าไม่ขึ้นก็เปิดออกทีละนิดเปิดน็อตตัวนอกนะครับเปิดออกทีละนิดอย่าเปิดเยอะถ้าเปิดเยอะมันจะบังคับค่าไม่ได้ เดี๋ยวผมลองลงอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ผมเปิดออกประมาณ2 มิลครับแล้วเราจะได้ค่านี้ คราวนี้ พอรูปแบบขึ้นจานหน้าใหญ่แล้วแต่โดยธรรมชาติเราต้องเช็คต่ออีกว่า smooth ไหมคือธรรมชาติเราจะไม่เปลี่ยนจากจานเล็กขึ้นสู่จานใหญ่ในตำแหน่งของ โซ่อยู่เฟืองหลัง ใบเล็กอย่างเงี้ยเพราะว่า มันจะเป็น step ที่จริงๆมันไม่ได้ใช้งานจริงแบบนั้นขั้นตอนของการยกจานเล็กขึ้นจานหน้าใหญ่เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเกียร์มันจะอยู่ประมาณกลางๆ ประมาณใบ14 15อย่างนี้นะครับคราวนี้เราลองปรับดูว่า smooth ไหมอ่ะฮะขึ้นลง แต่หลายคน set แหละครับว่า set บน rack อ่ะ มันขึ้นลงได้มัน smooth แต่พอไปลงถนนมี load จากคนนั่งปั่นเนี่ยมันเจอปัญหาปรับไม่ขึ้นแต่ถ้าได้ลองทำเหมือนตัวโจทย์ที่ผมแนะนำเนี่ยแต่ไปลองดูกันอีกทีนึงนะครับ พอปรับ นี่คือในตำแหน่งของโซ่อยู่ตำแหน่งกลางๆที่โดยธรรมชาติแล้วเราจะปรับเพิ่ม ความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งประมาณนี้คราวนี้ในการทำงานคำว่ารถไม่ว่าจะเป็น22 speed หรือ24 speed ระบบการทำงานของเกียร์โซ่จะต้องวิ่งอิสระได้ทุกใบ นี่คือข้อบังคับว่าทำไมสับจานของตัว rs ถึงทำออกมากว้าง เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งนี้กันนะครับ ซึ่งโดยธรรมชาติมันก็จะมีกฎข้อห้ามที่รู้กันอยู่แล้วก็คือเฟืองในตำแหน่งจานหน้าใหญ่หรือว่าจานหน้าใหญ่ควบคู่กับเฟืองหลังใหญ่เนี่ยมันจะเป็นโจทย์ของพวกเกียร์ต้องห้ามเกียร์อันตรายเพราะลักษณะการทำงานของเขา ในตำแหน่งนี้ ตีนผี ค่อนข้างจะตึงเพราะมีการเหยียดตัวของการยกโซ่ขึ้นไปเฟืองหลังใหญ่จานหน้าก็ใหญ่แต่คำว่า 24 speed หรือ 22 speed ในตำแหน่งนี้โซ่ก็ควรที่จะวิ่งอิสระปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอกล้องมามุมนี้ครับ พอเราใช้จานหน้าใหญ่กับเฟืองหลังใหญ่ซึ่งบางครั้งมันเป็นเกียร์ต้องห้ามก็จริงแต่บางกรณีเราอาจจำเป็นจะต้องได้ใช้หรือ เราก็จะต้องเซตให้รถมันทำงานครบ 24 speed นะครับตอนนี้ปัญหาสิ่งที่มันเจอก็คือตัวโซ่ถูกับขอบสับจานด้านในอยู่ คราวนี้จังหวะ trim ของตัว RS ตัวนี้ก็คือลด1แก๊กลด1ครั้งมันจะผลักตัวสับจานคืนให้นิดนึงเดี๋ยวดูใหม่นะครับ ลดแก๊กแรกจากสถานะที่เราผลักจานโซ่ขึ้นธรรมชาตินะครับคราวนี้ในตำแหน่งนี้หน้าใหญ่หลังใหญ่มันจะวิ่งอิสระ มันจะทำงานได้โดยที่โซ่ไม่ถูกับขอบสับจานด้านใน มันเลยเป็นฟังก์ชันที่ว่า 24 speed เกียร์จะต้อง วิ่งขับเคลื่อนได้ครบทุกฟังก์ชันทุกจำนวนของเกียร์ที่วิ่งอยู่ เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือ เดี๋ยวผมยกลงเลยดีกว่า โดยธรรมชาติเราผลักขึ้นสุด จะเห็นการติด มันเลยเป็นเหตุผลให้เวลาเราลดสับจานทำไมถึงลดถึง3ครั้งเพราะครั้งแรกมันจะค้างจังหวะ trim ใหญ่ ครั้งที่2จะลง เสร็จแล้ว มันก็ลงได้2ครั้งแต่ทำไมต้องลงถึง3ใช่ไหมครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมลงเกียร์ผิด คือโดยธรรมชาติจานหน้าใหญ่กับเฟืองหลังใหญ่เราจะไม่ลงไปเล็กเลยมันจะจั่วรอบมันจะจั่วเราก็ต้อง ลด เฟืองหลังลงมากลางๆก่อน คราวนี้พอเห็นการทำงานของจังหวะ trim เรียบร้อยแล้วนะครับ คือโซ่ทำงานได้อิสระ ครับเดี๋ยวผมจะคืนมานี่คือสถานะปกติเพราะโดยหลักแล้วเหมือนที่กล่าวแหละครับว่าเราไม่ได้ใช้เกียร์นี้ จบของตัว trim ใหญ่นะครับคราวนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่องของการลดสับจานลงทำไมในถึงต้องลดเป็น3จังหวะ คือจริงๆไม่ โจทย์ของมันก็คือมันมีจังหวะ trim เล็ก trim ใหญ่ พอตอนเราลดเกียร์น่ะกั๊กแรกที่เรากดมันจะเป็นการ ทำงานของ trim ใหญ่ กั๊กที่2มันจะผลักโซ่ ลงจากจานใหญ่สู่จานเล็ก สถานะตรงนี้ก็คือยังใช้งานได้เลยเหมือนกันครับแต่ทำไมถึงต้องกด3ครั้งเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ครั้งที่3มันคือการเป็นสถานะคืนค่าของตัวสับจานให้อยู่สถานะแรกให้หมดมันพร้อมที่จะใช้ควบคู่กับจานหน้าเล็กควบคู่กับเฟืองหลังใหญ่ ได้ทันทีแต่ถ้าเราลดลงแค่2ครั้ง จังหวะเราปั่นจานหน้าเล็กอยู่พอเราไล่เฟืองหลังใหญ่ขึ้นไปเนี่ยโซ่มันจะถูขอบสับจานด้านใน เราเลยต้องมากดอีกครั้งหนึ่งแต่เพื่อให้เป็นการข้ามขั้นตอนอ่ะเราจะลด3รอการใช้งานกับเฟืองหลังเล็กได้เลยเดี๋ยวดูนะครับ ผมลด ผมลด1ครั้ง1ครั้งคือ trim ใหญ่ทำงานลด2โซ่ลงแต่ถ้าเราไม่กดครั้งที่3เราใช้เฟืองหลัง จำเป็นต้องขึ้นสะพานจำเป็นต้องขึ้นเขาตอนนี้โซ่ กล้องเห็นไหมครับโซ่มันจะถูกับขอบสับจานด้านใน เพราะว่า มันยังค้างจังหวะของ trim เล็กอยู่อีก1ล็อกผมกดนะฮะ trim เล็กอีก1ล็อกเพราะเมื่อกี้เราลงแค่2ครั้ง รวมครั้งนี้ปุ๊บ มันจะเป็น trim เล็กค้างอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราลงไว้เลย3ครั้งการใช้งานจริงๆ จานหน้าเล็กกับเฟืองหลังใหญ่เนี่ยมันได้ใช้งานจริงอยู่แล้วในการขึ้นสะพานขึ้นเขา ตัวตำแหน่งนี้มันจะอิสระรอการทำงานของเราได้เลยเป็นการ support กันเลย นะครับ คราวนี้พอลดลงมา1กับ1โซ่มันจะถูสับจานด้านนอก1กับ1เราไม่ได้ปั่นอยู่แล้วแต่อยากให้เห็นการทำงานเราก็กดจังหวะ trim 1ครั้ง ก็จะเห็นการทำงานของจังหวะ trim เล็ก จะไม่งงนะครับเพราะ1กับ1คือเราไม่ได้ปั่นแต่การทำงานของ trim ต้องทำงานได้ โซ่จะอยู่ช่องตรงกลางระหว่างสับจาน พร้อมที่จะ เป็น step ขึ้นจานหน้าใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เวลาขึ้นก็ เป็นต้องออกแรงให้สุดตัว shifter ด้วยนะครับมันจะทำให้ยกง่ายขึ้นอีก ครับ คราวนี้เราย้อนกลับซ้ำมาอีกรอบหนึ่งของการลงสับจาน ถ้ากด2ครั้งฟังก์ชันมันยังค้างจังหวะ trim เล็กอยู่กรณีขึ้นสะพานอาจจะรำคาญเสียงถูของโซ่เพราะถ้าให้พร้อมกับการใช้เกียร์ได้ทุกช่องทุกจังหวะให้เราลดลง3ครั้งเลยฮะกด1จังหวะ trim ใหญ่กด2โซ่ผลักลงกด3รอจังหวะอิสระใช้งานควบคู่กับเฟืองหลังได้เลย ขั้นตอนจบแล้วเดี๋ยวเราไปลองปั่น ถนนจริงที่มีโหลดมีน้ำหนักของคนปั่นว่าตัวสับจานจะสามารถยกขึ้นได้เหมือนที่ผมว่าไหมเดี๋ยวไป test กันครับ ก็ ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับจากขั้นตอนแรกที่ผมนำเสนอไปก็คือขั้นตอนของการ reset ค่าตัวสับจานใหม่ขั้นตอนของการติดตั้งตัวสับจานรวมถึงองศาของตัวสับจานการล้างสาย แล้วก็การทำงานของระบบ trim ทั้ง trim เล็กและก็ trim ใหญ่ในระบบตัวสับจานของ Retrospect ในชุด 12 speed ก็รายละเอียดอยากถ้าหากใครเจอปัญหาตัวสับจานปรับไม่ขึ้นหรือว่ามีปัญหาการใช้งาน ก็ลองทำตามโจทย์ที่ผมนำเสนอไปวันนี้ มันน่าจะเป็นการเคลียร์ปัญหาของตัวสับจาน ของชุดเกียร์ Retrospect ได้นะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ไปลองทำตามที่ผมแนะนำดู คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ